คู่แท้ราศีกรกฎกับอารมณ์รัก สิบสอง ราศี เคล็ด เคล็ดลับการเลือกคู่แท้ราศีกรกฎ คู่แท้คือคนที่เป็นเนื้อคู่กันมานานแสนนาน ความรักและความผูกพันข้ามภพชาติจึงมีมากเหนือคู่แบบอื่น และอาจมีการอธิษฐานร่วมกันมาแล้วในอดีตชาติ จึงพอจะสังเกตได้ว่าใครเป็นคู่แท้คู่บารมี ลักษณะอาการที่แสดงเมื่อคู่บารมีมาพบกัน เช่นเมื่อแรกพบก็รู้สึกคุ้นเคยอาจจะจำกันได้ อาจจะไม่รู้สึกว่ารักตั้งแต่แรกพบแต่มีความรู้สึกว่าผูกพันกันมากกว่า ไม่ว่าทำสิ่งใดก็มักคล้อยตามกัน มีความคิดลงรอยกันมากกว่าปกติ และแม้อยู่ห่างไกลกันอยู่ต่างจังหวัดต่างบ้านต่างเมือง ก็มีเหตุชักนำพามาให้ได้มาพบกันแบบแปลกๆอาจจะด้วยหน้าที่การงานด้วยเหตุบังเอิญหรือ แม้แต่มีผู้ใหญ่จัดสรรให้ได้พบกันก็มี หากมีกรรมพลัดพรากเป็นเหตุให้ทั้งคู่ยังไม่ได้พบกัน อีกฝ่ายจะมีความรู้สึกเหมือนรอคอยใครสักคนที่ไม่รู้ว่าเป็นใคร แม้มีหญิงชายมากมายผ่านเข้ามาในชีวิต ก็ไม่ได้มีจิตคิดผูกพันกับใครอย่างจริงจัง หรืออาจมีบ้างที่มีรักมีสัมพันธ์กับใครไปก่อน แต่มักจะมีเหตุ ตุให้เลิกราย่าร้างกันไปด้วยจิตใจที่รอคอยใครอยู่สักคนที่เป็นคู่แท้ของตนเองและหากได้พบกับคู่แท้ของตน แล้วแต่มีวิบากจากอกุศลกรรมอันเป็นกรรมพลัดพรากมาตัดรอนเป็นเหตุให้ต้องแยกจากกันในภายหลัง แม้จะจากกันไปนานแสนนานนับสิบสิบปีก็ไม่อาจลืมกันได้ ชาวราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคม ลบสิบห้า สิงหาคม คู่แท้กับ ราศีกุม ราศีมีน ราศีพฤษภ ราศีเมถุน ราศีกรกฎ ราศีสิงห์ ราศีกัน ราศีพิจิก ราศีธนู คู่กำกับ ราศีมังกร ราศีเมษ ราศีตุล ผู้ชายราศีกรกฎ อารมณ์รักของชายราศีกรกฎอารมณ์เปลี่ยนง่ายจัดบ้าก็เป็นปิ่นก็ได้บางทีก็โรแมนติกหวานจนเลี่ยน ทำงานด้วยความสามารถเป็นคนช่างสอดรู้สอดเห็นอยู่กับที่ไม่เคยติดเอาเสียเลย แรงด้วยวาจา แต่ขรึมด้วยทีท่าจึงเป็นคนมีพลังในตัวที่ค่อนข้างมาก หนุ่มราศีนี้แทบทุกคนชอบรักแบบเร่ร่อน เลือกตามรายทางกว่าจะกลับไปณจุดเดิมงานและอนาคตคุณควรกำหนดด้วยการวางแผนให้ชัดเจน หูเบาโลเล รักบานสะพรั่งและเปล่งปลั่งอยู่เสมอหน้าตาไม่หล่อแต่มีเสน่ห์ดกก็แล้วกันผู้หญิงเห็นก็หลง ชายราศีอื่นยังคิดอิจฉาก็แล้วกัน ผู้หญิงราศีกรกฎ อารมณ์รักของหญิงราศีกรกฎเป็นคนที่ระวังอารมณ์สติแตกได้มากที่สุดเพราะช่างจดช่างจำเป็นคนละเอียดผ่าลึกถึงดีเทลช่างวิตกและมากด้วยกังวลอารมณ์อ่อนพริ้วและไหวแรงกระชากใจได้ตลอดเวลา ใจน้อยและเก็บฝังไว้เป็นเสบียงฝันลึกมากไปจะไม่ดีเพราะความมั่นใจจะหดตัวลง ระวังจะโดนตราหน้าว่าถูกหลอกง่ายแม้หน้าและวัยจะเลยกลางคนไปแล้วรักสวยรักงามรักสงบ สงสัยจะต้องอยู่วัดหรือป่าช้าจึงจะเข้าท่าชอบคนให้กำลังใจสนใจใยดีรอไปเถิดชาติหน้าก็ไม่มีวันได้ เพราะนับวันผู้ชายก็เหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์ดีๆนี่แหละอารมณ์รักจะอยู่ที่ตา หากปรารถนาตาจะเปล่งประกายชัดเจนรักมักพบของแท้ยากแต่ว่าวาสนามีคู่พบแล้วจึงให้รักษาจงดี อภัยและอดทนเป็นนิยามที่แสนหวานของความรักธุรกิจการค้าจะรุ่งเรืองดี แต่ต้องฝึกความมั่นใจให้มั่นคงกว่านี้สาวใดอยากได้ดิบได้ดีสะกดอารมณ์และความแรงไว้บ้าง ทุกอย่างจะลงตัวพอดี